Wow.
เอ เอส เอ็ม อาร์ น่าเกลียดมากเลยอะ มก โอ้ ทางทิศทาง ต่อ อืมตรงด้านนี้เหรอ อ๋อด้านนี้เหรอด้านนี้เหรอ เพราะอะไรเพียงที่ ว้าว อุ้ย ว้าว ว้าว นักวาด วาดนะคะ สวยมากเลย สวยจังเลยอ่ะ
สวยจริงเหรอ
อืม